ความสำเร็จกับการลงมือทำค่ะ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเลยค่ะ วันนี้ถ้าเราต้องการความสำเร็จ มีความฝัน มีจินตนาการ แต่เราไม่ลงมือทำค่ะ ความฝันหรือความสำเร็จนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น ใครหลายคนก็อาจจะบอกว่าก็ทำแล้วนะ วันนี้ก็ทำแล้วไอ้ความสำเร็จที่ต้องลงมือทำน่ะทำมาแล้ว แล้วทำไมถึงยังไม่เกิดขึ้นสักทีล่ะ ทำมากพอแล้วหรือยังคะ ทำสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการอยู่หรือเปล่า หรือว่าวันนี้เราได้แต่ทำสิ่งที่ไม่สอดคล้องอยู่ การลงมือทำของเรานะคะ ถ้าเป็นไปในทิศทางในสิ่งที่เราอยากได้ และเรายืนหยัดได้มากพอ มันเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราลองย้อนกลับมาดูก่อนว่า สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราต้องการ เราทำสิ่งนี้ไปในทิศทางกัน ไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า สิ่งแรกที่ครูอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะสำหรับที่คนที่ต้องการความสำเร็จ เราจะต้องมีความเชื่อให้ได้ก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี้ยเราจะสำเร็จได้จริงๆ เพราะถ้าเราไม่เชื่อว่าเราสำเร็จได้จริงๆคะความสำเร็จเนี้ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนเลย เพราะสิ่งเนี้ยจะทำให้เราไม่ลงมือทำเพราะรู้อยู่แล้วนี่ว่าทำไปก็ไม่สำเร็จจะทำไปเพื่ออะไร ใช่ไหมคะ วันนี้คนที่อยากประสบความสำเร็จครูเชื่อว่าจะมีคนส่วนหนึ่งที่ขอพร อธิษฐานขอให้เราประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ หรือว่าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่ใดก็ตามค่ะ ทุกคนฟังครูนะ ไม่ว่าเราจะขอพร หรือว่าจะแค่นึกว่าเราอยากเป็นสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้ ทุกอย่างถูกรับรู้ด้วยจักรวาลเสมอ หมายความว่า เบื้องในของเราอะค่ะ พระเจ้าในตัวเราอะค่ะ รับรู้เสมอ เราแค่คิด เราแค่ส่งสัญญาณ หรือว่าเราขอพร นี่แหละคือการส่งสภาวะว่าเราอยากได้ไปแล้ว ในขณะที่เราเป็นคนขอค่ะ เราเป็นคนที่ส่งสัญญาณออกไป จริงไหมคะ เราอยากประสบความสำเร็จ ทุกคนลองนึกดูนะว่าคนที่คิดแบบเราค่ะ อยากประสบความสำเร็จก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนที่คิดอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่คิดอยากจะมีความฝัน มีจินตนาการ ก็มีเหมือนเราอีกมากมายนับล้านคนเลยค่ะ คนเหล่านี้ต่างมีความฝัน แล้วสิ่งที่เขาร้องขอออกไปก็อยากได้ความฝันนี้เหมือนกัน เหมือนเราไปขอพรน่ะ เราก็อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราให้เราประสบความสำเร็จจริงไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจค่ะ เราเองที่ต้องเป็นคนที่ทำความสำเร็จนี้ คิดในทางกลับกันนะคะ เราเป็นคนขอ เราเป็นคนยื่นคำร้องส่งสภาวะออกไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าในตัวเราค่ะ ก็จะดูว่าเราอะได้ลงมือทำแล้วหรือเปล่า วันนี้นะคะ คนขอมีเยอะ ถ้าเราลอง เอาตัวเองไปคิดว่าเราต้องเป็นคนที่ให้ความสำเร็จนี้ให้กับทุกคนที่มาขอ เราจะเลือกให้กับใครคะ เลือกให้กับใครที่เหมาะสมจะได้รับความสำเร็จนั้น คนที่เหมาะสมจะได้ความสำเร็จนั้นก็คือเป็นคนที่ลงมือทำได้มากพอ ถ้าวันนี้คนขอคนนี้ ทำนิดหน่อยทำบ้างไม่ทำบ้าง เขาคู่ควรกับความสำเร็จนั้นไหมคะ กับอีกคนนึงขอแล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนแรกที่จะได้ความสำเร็จนี้ไป ตัวเราเองก็เหมือนกัน หากวันนี้เราร้องขอออกไปแล้ว เอาตัวเองมาลงมือทำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่สนใจเสียงรอบข้าง ไม่สนใจคำพูดของคนอื่น ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น สนใจแต่แค่ว่าสิ่งที่เราทำกำลังนำพาความสำเร็จมาให้ตัวเอง แล้วสิ่งที่เราทำไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร สิ่งนี้แหละจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้จริงนะคะ ทุกคนเชื่อในเรื่องของพลังงานไหมคะ วันนี้พลังงานที่เราส่งออกไปค่ะ มันมีผลต่อสิ่งที่เราได้รับเสมอเลยนะคะ บางคนบอกว่าออกมาลงมือทำมากแล้ว ยังไม่เห็นได้สักทีนึง ก็เลยเลิกทำไป วันที่เราตั้งเจตจำนงว่าอยากได้สิ่งนี้ค่ะ จักรวาลตอบรับเสมอเลย จักรวาลนะคะ วันนี้เราส่งสัญญาณว่าเราอยากได้ความสำเร็จนี้ อยากออกมาไลฟ์สด แล้วก็อยากที่จะขายของให้ได้ อยากที่จะมีคนดูเยอะๆ วันที่เราออกมาทำค่ะ จักรวาลเนี่ยรับรู้แล้วค่ะ จักรวาลก็กำลังหมุนสถานการณ์ เหตุการณ์ เรื่องราว ให้เราได้เป็นสิ่งนี้ค่ะ ให้เราได้คนมาดูเยอะๆ ให้เราได้มีคนมาซื้อของกับเรา จักรวาลเริ่มหมุนเรื่องราวต่างๆมาให้กับเราค่ะ เราเป็นคนที่ขอ พอทำไปสักระยะหนึ่งกลับรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ช่วงแรกพอมาทำเสร็จไม่มีคนดู ไม่มีใครมาซื้อของเราเลย เราเป็นคนที่ขอออกไปจักรวาลกำลังทำหน้าที่นะคะ แต่เราเนี่ยกลับถอดใจละ เป็นไปไม่ได้แน่ๆเลย ออกมาไลฟ์ได้หนึ่งวัน สองวัน สามวัน ก็ยังไม่มีคนมาดู ยังไม่มีคนมาซื้อของ ไม่มีคนเข้ามาเป็นกำลังใจเลย ถอดใจ เปลี่ยนใหม่ ไม่ไลฟ์และไม่ขายและของ ออกไปทำอย่างอื่นดีกว่า ออกไปทำคลิปดีกว่า ไปทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าดีกว่า ในวันที่เราตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ค่ะ จักรวาลจากที่กำลังจะดึงดูดผู้คนมากมายมาดูเราในช่องในช่องไลฟ์สด เราเปลี่ยนใจ จักรวาลก็หยุดทำงาน เพราะว่าเราไม่เอาแล้วความสำเร็จนี้ จักรวาลที่กำลังดึงดูดความสำเร็จนี้ก็หยุดลง เราไปเริ่มต้นใหม่ขอใหม่ ขอให้ช่องในหน้า TikTok ของเรามียอดขายเยอะๆ จักรวาลก็ตอบรับเหมือนกันค่ะ รับรู้ดึงดูดกำลังจะพาผู้คนมาดูคลิป กำลังจะพาผู้คนมาเอ่อเข้ามาสนับสนุนเราสั่งซื้อจากคลิปผ่านคลิปของเราให้เรารับได้รับยอดขายจริงๆ ในระหว่างที่เราทำคลิปออกไป คลิปก็ไม่มีการนำส่ง เราก็ถอดใจ ทุกคนเห็นอะไรไหม เมื่อเราถอดใจ เมื่อเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เป้าหมายเราไม่ชัดเจน จักรวาลก็ดำเนินการที่จะนำพาความสำเร็จของเราให้เราได้รับเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะยังทำไม่สำเร็จเลยอะเราก็ถอดใจเราก็เปลี่ยนใจค่ะ เขากำลังจะนำพาความสำเร็จนี้มาให้กับเรา ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ กว่าจะนำพาให้คนคนนี้มานั่งดูไลฟ์สดเรา จะต้องดึงดูดเขา เพราะว่าโลกของเราเป็นไปด้วยการดึงดูดค่ะ ทุกอย่างจะลงตัวก็ต้องใช้ระยะเวลาจริงไหมคะ ต้องรอสภาวะที่เหมาะสมถึงจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ได้ วันนี้ถ้าเรารอไม่ได้ เราไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ เราก็จะถอดใจไป คนของเรามีเสมอนะคะ คนที่จะมาสนับสนุนเรา คนที่จะมาช่วยเหลือเรามีเสมอเลย วันนี้คนของเราเขารอเราอยู่ค่ะ แต่เรายืนหยัดได้มากพอแล้วหรือยัง เราอะไลฟ์สดแล้ววันที่หนึ่ง คนเราคนของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราเนี่ยไลฟ์สดที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ออกมาไลฟ์ต่อเนื่อง ไม่มีคนดูถอดใจไปจะถึงอยู่แล้วค่ะ จะถึงอยู่แล้ว หากเราถอดใจไปก่อน เราก็ไม่ได้เจอคนคนนี้นะคะ เขายังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ก็เหมือนเป้าหมายของเราค่ะ เราอะมีเป้าหมาย เป้าหมายก็อยู่ที่เดิม แต่เราอะหยุดที่จะทำมันก่อนหรือเปล่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่ วันนี้เรารอคอยได้ไหม การลงมือทำสำคัญมากๆ แล้ววันนี้เราได้ทำมากพอไหม เข้าใจสภาวะของการเกิดไหม ว่าวันนี้ความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำที่มากพอ และทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาค่ะครูกุ้งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็วางใจในผลลัพธ์ค่ะ ทุกคนได้แน่นอนค่ะ